สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่เชษพี่ชอตครับวันนี้ได้เริ่มบวงสรวงกันแล้วท่านขุนที่สุดที่สุดในโลก
ค่ะ ก็หลายๆคนงง
เติมในโลกให้เลยเหรอครับ
แน่นมาก
อาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าก็สวยที่สุดแล้ว
ยังไม่ถึงแต่ ผมใกล้แล้วผมใกล้แล้ว
หลายๆคนอาจจะงงนะคะว่า เอ๊ะ วันนี้เพิ่งบวงสรวง ค่ะ ฤกษ์สะดวกค่ะฤกษ์ดีคือฤกษ์สะดวกค่ะ วันนี้เราก็ได้ฤกษ์บวงสรวงสำหรับซีรีส์ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะคะ บวงปั๊บเดี๋ยวก็จะได้ดูกันแล้วค่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วพี่ชอต
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับโปรเจกต์นี้พี่เชฟ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าอย่างที่เคยพูดไว้ว่า ความตั้งใจคือจะไม่ทำอะไรที่เป็นเรื่องพีเรียด จะไม่ทำอะไรที่เป็นเรื่องผี แต่ปีนี้ได้ทำครบเลยค่ะ ทั้งพีเรียดทั้งผีเลย ก็ดีค่ะ ยินดีค่ะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราใช้เวลามาเป็นปีเนาะตั้งแต่วันที่มีการแถลงข่าวออกไปจนกระทั่งถึงวันนี้ก็เป็นปีแล้ว ก็1ปีที่ผ่านมานั้นก็ทุกคนก็ทุกฝ่ายก็ตั้งใจกันเต็มที่ในการที่อยากจะทำให้ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดเป็นซีรีส์ที่สนุกสำหรับทุกคนค่ะ
สำหรับพีเรียดเรื่องนี้มันเป็นยังไงพี่ชอตมันย้อนไปในยุคไหนอะไรยังไง
เราบอกว่าเราดัดแปลงมานะคะจากเรื่องในเว็บตูนก็คือ เราไม่ได้ใช้ location ว่าเป็นในประเทศไทยหรือในปีพศไหน แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในเมืองสมมุติเมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวเอกของเรื่องคือตัวท่านขุนเขามีโอกาสได้แบบย้อนในอดีตกลับไป เราก็ไปพบเจอเรื่องราวในอดีตที่เขาต้องไปพยายามแก้ไข ก็สิ่งสำคัญที่สุดประเด็นสำคัญของเรื่องนี้คงเป็นเรื่องของ การยอมรับและความเท่าเทียม ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่มาในยุคสมัยที่เราเพิ่งจะเปิดกันอย่างเต็มที่ในเรื่องความเท่าเทียมของเพศด้วย เราคุยกันว่าเรื่องราวของความรักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน ทุกคนก็มีหัวใจแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะรักได้เท่าๆกัน ค่ะ
อืม
เขาจะถามว่าทำไมถึงแคสนี้คะ
ไม่ละเขาเปลี่ยนคำถามละ เพราะว่าเรื่องเนี้ย เรื่องแคสไม่ต้องถามเพราะเหมาะสมที่สุด ครับ
ไม่อ่ะเดี๋ยวงั้นถามว่า production แล้วกันพี่ production เรื่องนี้เป็นไงฮะ
ครับ
production เกินเลย
เห็นบอกว่าสถาน
production เดี๋ยวรอให้พี่โอตอบอีกรอบ
ที่อะไร อ่ะพี่โอตอบใช่ไหม
เหมือนโดนหลอกมา
production เกินเลยค่ะ
โอเค ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ สาหัสสากรรจ์อยู่พอสมควรครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว เหมือนจะเป็น comedy นะครับ แต่ว่าในเรื่องราวของตัวปริ้นเองซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับที่จะต้องแบบว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วต้องย้อนกลับไปในยุคอดีต ซึ่งไปโผล่ใน ร่างของขุนวรเดชซึ่งก็คือท่านขุนนั่นเองนะครับ แล้วก็ มันคือการผจญภัยของคนคนหนึ่งที่ต้องตามหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา รวมไปถึงเรื่องราวที่เขาพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้ชายต่างๆที่ผ่านเข้ามา ซึ่งอาจจะเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เขาแบบต้องกลับไปสู่ยุคนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้สนุกสนานกันกับการผจญภัยของขุนวรเดชครับผม
มาถึงนักแสดงบ้างค่ะ
ได้ค่ะ
ท่านขุนค่ะ
ท่านขุน
ท่านขุน เป็นไงคะเรื่องนี้ก็คือในเรื่องก็คือไม่ได้ต่อเล็บในเรื่องต่อเล็บเลย
ในเรื่องไม่ได้ต่อเล็บเลยเขาต้องไปเอาเล็บออกเพราะว่าแบบด้วยความที่พอย้อนอดีตไปก็จะไม่ได้มีเล็บเจล
เป็นไงคะเรื่องนี้แบบสุดๆไปเลยเห็นว่าทำการบ้าน
ค่อนข้างยากเพราะว่า character มันค่อนข้างห่างไกลก็เลยแบบตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าแบบจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือแบบ ได้ให้พี่โอช่วยเอาไว้นะคะ
เป็นไงสำหรับเรามันยากง่ายแค่ไหนเห็นว่ามัน สุดๆไปเลย
จริงๆต้องบอกว่ายากมากครับ เพราะว่า มันเหมือนเป็นทั้งสอง character ด้วย ไม่ได้เป็น character เดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการแบบแบ่ง character ให้ชัดด้วยอะไรเงี้ยก็มีไปเรียนการแสดงเพิ่มก่อนที่จะมาเข้าเวิร์กช็อปเพื่อให้การทำงานมันแบบไหลลื่นได้มากขึ้นอะไรเงี้ยส่วนแบบตอนถ่ายต้องบอกเลยว่าเรื่องเนี้ย ให้ที่สุดอันดับหนึ่งในชีวิต เรื่องความร้อนให้อันดับหนึ่งความเหนื่อยให้อันดับหนึ่งความตื่นเช้าคือให้อันดับหนึ่งคือ ความไม่สบายทั้งหลายที่อยู่ที่เรื่องนี้ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่มีเลยคือความสุขที่มีเยอะมากๆ ก็เลยทำให้ผ่านพ้นมาได้
แล้วความสวยอะคะเรื่องนี้อันดับ
ความสวยมันเห็นกันอยู่แล้วไฟสาดมันแน่
เดี๋ยว
นอนอยู่แล้ว
ให้เราพูดดีไหม
โอเค
วันนี้สวยนะ
ให้ผู้ชายพูดแล้วกัน
ความสวยของเขาเป็นยังไงคะในเรื่อง
ก็สวยครับสวยมากโดยเฉพาะวันนี้ก็มาก็สวยเลยวันนี้แต่งหน้ามาแต่เช้าคนแรก
ไม่นะวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ
ตื่นมาเมื่อกี้เลย
คือตื่นมาแล้วมันเป็นอย่างนี้เลย
ในเรื่องต้องเห็นแล้วสตันเลยไหม
เขาต้องสตันผมเหมือนกันนะครับ
อ่า
ใช่เขาต้องเห็นผมแล้วสตันเหมือนกัน แต่ผมเห็น
เหมือนใน teaser เลยเห็นแล้ว Oh my god
แต่ในเรื่องคือต้องใส่ส้นสูงใส่ส้นสูง
เอาไปด้วยไหม
เอาไปด้วยไหม
เป็นความลับอยากให้เราติดตาม มันเป็นแบบกิมมิคมันเป็นไฮไลท์รองเท้าสีแดงที่ทุกคนแบบ ต้องแบบ พูดถึง
ปีนะ
ครับก็ยอมรับเขาว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถแล้วก็ต้องปรับ
เรื่องนี้ก็ยากสำหรับเรา
character เยอะครับพัฒนาตัวเองเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายหรือเรื่องการแสดงหรือเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ
ที่ผ่านมามัน คือความตั้งใจของเราบอกว่าแบบถ้ามีร้อยนี่เกิน
ก็ใส่ไป100ฮะมีทั้ง100ใส่ไป100ครับ อยากให้ทุกคนรอติดตาม แต่ก็ได้พี่ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทางพี่ชอนหรือทางพี่ผู้กำกับพี่โอ แล้วก็พี่นักแสดงรุ่นใหญ่ที่คอยสอนอยู่ตลอดเวลาตอนที่อยู่ในกองครับ
จริง character นี้มันค่อนข้างที่จะกดดันเราพอสมควรไหมสำหรับ
ก็กดดันครับ แต่ผมก็คิดว่าเป็นความท้าทาย แล้วก็คิดว่าเป็นถ้าผมทำได้ ผมก็อาจจะมีโอกาสเติบโตในวงการบันเทิงครับผม
character มัน ไม่เหมือนในชีวิตจริงเลยนะในเรื่อง
มันก็ไม่เหมือนหรอกครับ เพราะว่าในเรื่องมันก็คือเป็นนักรบเนาะเป็นผู้ชายตัวใหญ่มีรูปร่างกล้ามเนื้อล่ำผิวแทน ตัวจริงผมเองก็เป็นคนตาตี๋อย่างที่ทุกคนทราบแหละครับ แต่ก็พยายามปรับบุคลิกปรับ character ให้เข้ากับ ตัวละครเต็มที่แล้วครับ
เห็นว่าผิวนี่คือเราต้อง
ไปเข้าตู้อบฮะ
ใช่ไหม ต้องทำให้คล้ำ
เข้าตู้อบมาแล้วก็แบบตอนก่อนออกกองก็จะแบบว่ามีการทานิดหน่อยครับ
แสดงว่ามันมีความ challenge เยอะเหมือนกันนะที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง
ใช่ฮะ ใช่ฮะก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ พวกเราทำเต็มที่กันสุดๆใช่
เขาก็ดี เขาก็ดี
ครับ
ครับผม
ในเรื่องนี้ยังไงฮะเราสองคน
ยังไง
ครับเอา
เออ
น้องลีก่อน
เราไม่ได้คู่กัน
ไม่รู้เลยครับ
อ่ะ ไปเรื่อยด้วย สามคนยังไง
เบลเล่เธอสนิทกับบรรจงพี่ชายคุณเอาตรงกลางไหม
อ่าใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
แอตตันคนหนึ่ง
นะ
ครับ
อันนี้เรื่องแต่ละคนทั้งหมดเป็นอะไรยังไงฮะ
ครับในเรื่องป๊อปรับบทเป็นบรรจงครับก็ เรียกว่าเป็นนักปราชญ์เป็น คนมีความรู้เป็น leader ละกันพอเราแบบ มีเขาเรียกว่ากลุ่มสมาคมที่มีภารกิจอะไรต้องทำสักอย่าง เราก็จะเป็นเหมือนคนที่คอย ใช้สมอง
อ่า
บรรจงเป็นสมองส่วนอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นแบบ ใช้กำลังอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบ character ที่ contrast กัน
ให้ใครเนี่ย
เป็นสมองให้กับตัวเองเนี่ยแหละครับ <laughs> ครับ
เป็นนักปราชญ์
ใช่ครับ
นักปราชญ์ในเรื่อง
ต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับข้างหลังเนี่ย
คือถ้าผมพูด detail มันก็จะเป็นการ spoil ไปเลย
อ่า
แต่มันก็จะมีเขาเรียกว่าผมเรียกว่าเป็นภารกิจละกันที่แบบจะไปทำร่วมกันเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
ซึ่งต้องไปดูอ่ะ
ใช่ครับผมต้องไปรอติดตามกันครับ
อ่า
ครับใดๆของลีก็รับบทเป็นเจดครับซึ่งตัวละครของเจดเนี่ยเปิดมาก็จะอยู่กับท่านขุนอยู่แล้วครับแล้วก็ใดๆคือต้องรอติดตามว่าตัวเจดเนี่ยจะเป็นอะไรกันแน่ในตอนต่อไปซึ่ง spoil ไว้ว่าตัวเจดเนี่ยเป็นทาสจงรักภักดีของท่านขุนไว้ละกันเป็นทาสที่คอยสนับสนุนเจ้านายเรามากกว่าแล้วก็เดี๋ยวรอดูรอติดตามไปเรื่อยๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น
รอจับผิดคนไหน
คือเจดจะเป็นตัวร้ายอีกแล้วเหรอ
ก็ เจดไม่เป็นตัวร้ายเลยไม่มีร้ายเลยดีทั้งนั้นปกป้องอย่างเดียวเลย เรื่องนี้ไม่ร้าย ครับ
มี challenge ไหม
มี challenge ไหม challenge เรื่องใดๆใดๆคือของหลักๆของลีน่าจะมี 2 เรื่องเรื่องการพัฒนาบุคลิกของตัวเอง แล้วก็เรื่องของการฝึกภาษา ฝึกภาษาอีสานใดๆคือ เวลาออกกองเนี่ยก่อนที่จะออกกอง ผมก็จะไปยิมก่อนทุกครั้งเพื่อที่จะเวลาออกกล้องอะไรเงี้ยมันจะได้ firm firm อะไรเงี้ยเรื่องภาษาอีสานก็เวลาที่จะออกกองเราก็จะถามพี่ๆถามน้องๆแล้วก็ถามแม่ๆที่แบบพูดอีสานได้ค่อยๆฝึก
น้องปันดาว
ค่ะ ไปเล่นรับบทเป็นปานดาวค่ะ เป็นน้องสาวของพี่บรรจงค่ะ ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปในยุคนั้น ปกติเขาจะต้องเย็บปักถักร้อย แต่อันนี้ก็คือแบบสามารถไปสู้รบกับพวกผู้ชายได้เลย แล้วก็ปากก็คือจะแวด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 นิดนึง แล้วก็พี่ฉลาดก็เลยจะมีคำถามให้พี่ทุกทุก
พี่ก็เลยตอบคำถามทุกซีนเลย
ตอบยาวด้วย
ก็คือจะเป็นทำไมตลอดเรื่อง
ใช่จะต้องทำไมใช่
อาจจะมีตีๆกันหน่อยอะไร
อ่ะตีตีกับวรเดช
อาจจะมีตีๆกัน
ตีด้วยตีกับทุกคน
ตีทุกคน สนุก
ใช่ค่ะเล่นแล้วก็สนุก
เนตัน
ตัน
ครับเอตันครับรับบทเป็นพระเชยเชษครับก็เป็นน้องชายของหม่อมโกศลครับ ซึ่งตัวเชยเชษเนี่ยก็เป็นคนฉลาดแต่ว่าแบบเงียบๆแบบหมายถึงว่าแบบฉลาดแต่ว่าเก็บเงียบไม่แบบไม่ให้ใครรู้อะไรอย่างนี้ ก็ในการทำงานของกองนี้เรียกได้ว่าครบทุกรสจริง ๆ ครับ ทั้งแบบทั้งความสุขทั้ง เหนื่อยทั้งอะไรมันครบรสจริงๆครับขอบคุณพี่เอพี่ชอตที่ให้ได้รับโอกาสนี้ครับ
มันมีความยากขนาดไหนสำหรับตัวเอสตันเรื่องนี้
อะไรนะครับ
มันพีเรียดมันมีความยากขนาดไหน
ผมรู้สึกว่ามันเป็นความยากสำหรับผมมากเพราะว่าผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้วพอต้องไปพูดเป็นพีเรียดอีกก็พูดไม่รู้เรื่องหนักเข้าไปอีกก็เรื่องนี้โดนพี่โอ๋บ่นบ่อยครับ
ฝั่งผู้ใหญ่บ้าง
คู่จิน คู่จิน
ฝั่งผู้ใหญ่
นักแสดงวัยรุ่น
ค่ะ
อันนี้เรื่องนี้เป็นไงพี่ด้า
ก็มาร่วมแสดงกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็เรารู้สึกว่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราชอบอัปเดตเราคุยกับเด็กๆอะไรเงี้ยบรรยากาศในกองก็สนุกมาก พี่ปราบเป็นยังไงบ้าง <laughs> อยู่กับเด็กๆแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
เหมือนได้เข้าห้องเรียนใหม่คลาสใหม่คลาสใหม่นะครับก็ปรับตัวแล้วก็ได้เห็นวิธีการทำงานของน้องๆ ก็เป็นอะไรที่มันทำให้เราไปกองแล้วไม่มีคำว่าง่วงอะฮะ
ใช่
ตื่นเต้นตลอดมีเรื่องให้ตื่นเต้นทั้งวัน
แบบกองนี้
ใช่ใช่
นี่ทั้งหมดเลยนี่อันนี้ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ในกองนี้จะ energy เยอะบางคนก็คือแบบวิดพื้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยระหว่างรอเข้าฉาก
คือจริงๆที่เขาบอกว่าเขาเหนื่อยนะไม่ได้เหนื่อยจากการทำงานนะ
เหนื่อยจะเล่นค่ะ
เหนื่อยจากการเล่น
แล้วเราเหรอคะเป็นสายอะไรในกองสาย entertain
อันนี้จะสายเมาส์มอย สาย entertain น้องๆจะมาอัปเดตว่าช่วงนี้ข่าวบันเทิงมีอะไรบ้าง
ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับใน
ใช่ไม่เกี่ยวเลย อะไรอย่างเงี้ยจนพุ่มกับดุว่าอ่านบทบ้าง
อันเป็นสนุกนะในกอง
สนุกค่ะบรรยากาศสนุกมากค่ะ
ในเรื่องพี่แรกก็พี่ได้รับบทเป็นใครยังไงอ่ะ
รับบทก็คือเป็นผู้จัดการ ของ
ปริน
เห็นไหม
แนท
อ่านเห็นไหมอ่านบทบ้างอ่านบทบ้างได้ได้
แต่ว่าโอเค รับบทเป็นผู้จัดการของ Prince ค่ะ อันเนี้ยก็ต้องติดตามค่ะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยผู้จัดการจะตัวติดตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นไหม
ครับก็
อ่ะพี่ปราบกันเลย
ในเรื่องก็รับบทเป็นสมเด็จแสนยากรนะครับเป็นตัวละครลับที่เรื่องนี้ขาดไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นตัวละครลับตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องราวแล้วก็เป็นการค้นหาคำตอบแล้วก็ไปแก้ในเรื่องที่เขาคิดว่ามันสมควรจะเป็นของปรินซ์ครับ
ก็สำคัญ
ก็แค่นั้นก็ลองไปติดตามดูว่าตัวละครลับตัวนี้มันจะมีกิมมิคกับเรื่องยังไงครับ ครับ
และเมื่อไหร่ยังไงถึงจะมี
เชิญครับ
ได้ครับ
เรื่องวันที่ถามพี่เอสค่ะ
ครับ
ดูเมื่อไหร่คะพี่เอค่ะ
โอ้เร็วมากเลยครับเดี๋ยวต้นเดือนนี้ก็ได้ดูกันแล้วครับวันที่1สิงหาคมนี้ครับผมทุกวันศุกร์นะครับ 4 ทุ่ม 15นะครับทางช่องวัน 31แล้วก็ดูย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ iq.com ครับเวลา 5 ทุ่ม 15ครับ
พอพูดถึงไอชีไอชีก็มา
อาชีก็มาทันที ต้องให้เขามาพูดเองแล้วล่ะ
พอพูดถึงไอชีไอชีก็มา
ไม่ ก่อนได้เปิดได้เลยครับ เปิดได้เลยครับโอเคโอเค
เสร็จก็มาไอชีไงคะ
ครับ ไอสียังไงครับ
เชิญค่ะ
ดีใจดีใจดีใจเหมือนเดิม ดีใจได้มานำเสนอเรื่องนี้แบบ uncut ด้วยครับผมก็เหมือนที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับว่าแบบจริงๆซีรีส์วายทุกเรื่องของบริษัท Change 2561ดู uncut version ได้ทางไอซีครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราแบบภูมิใจมั่นใจ แล้วก็จริงๆแล้วเมื่อกี้มีคนส่งสัญญาณมาว่าเฮ้ยเวลา Change PS พี่ชอตทำอะไรใหม่ๆ เรื่องนี้ก็เป็นแบบวายพีเรียดเรื่องแรกของบริษัทนี้ด้วยก็เป็นความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราน่าจะได้เจออะไรใหม่ ๆ ไปด้วยกันนะครับผมตื่นเต้นตื่นเต้นไปด้วยกันตื่นเต้นไปด้วยกันนะครับผมพูดอะไรอีกไม่รู้เหมือนกันพี่ชอตโยนตัวมา
ตื่นเต้น
เวอร์ชัน uncut ในไอชีเป็นไงฮะ
อ๋อ ต้องแซ่บแน่นอน
สุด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 เติม VIP รอได้เลย
เราต้องมาดูท่านขุนที่ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งแซ่บที่สุดในโลกจริงๆยังชอบคำนี้อยู่ สวยที่สุดในโลกจริงๆใช่อะไรอย่างเงี้ยมาจอยๆกันนะครับ
ค่ะไม่ฝากมิวสิกวิดีโอหน่อยเหรอ
อ๋อ
อุ้ยตายแล
เขาเป็น้นักร้องด้วยนะคะ
ว วันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับเพลงประกอบซีรีส์ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด ชื่อเพลงว่า This Is Me จะปล่อย Official Music Video ที่ช่อง YouTube Change 2561 กี่โมงนะ เวลาเดี๋ยวเราติดตามได้ที่ Change Music แล้วมาเป็นตัวแม่ตัวมัม
อุ้ยนี่รอให้แล้วเหรอ แซ่บจริง
แต่ว่าก่อนจะไปรับชมมิวสิกวิดีโอ
อุ๊ย
พรุ่งนี้วันที่ 9 กรกฎาคมพรุ่งนี้ครับ1 ทุ่ม ได้ดู Official Trailer ครับ ตัวเต็ม นะครับ หวังว่าฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับ จะมอบความสุขนะครับ แล้วก็รอยยิ้มให้ทุกคนมีความสุขจริง ๆ นะครับ ถือว่าเป็นของขวัญจากเชน2561 แล้วกันนะครับแล้วก็
แล้วก็วันที่ 11 กรกฎาคมค่ะ เราจะขาย ไม่บอกแล้วว่ามันจำยากมันเยอะมาก วันที่ 11 กรกฎาคมเราจะขายบัตรสำหรับรอบ first ค่ะ
First Premiere ครับผม
ค่ะซึ่งวันที่ 1เราไปเจอกันที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย
ใช่ครับ
ค่ะก็จะเป็นแบบไปดูรอบแรกพร้อมๆกันแฟนคลับอย่าพลาดนะคะ เพราะว่า เตรียมตัวกันมาอย่างดีมากสำหรับวันนั้น
เตรียมกดบัตรนะครับ วันที่ 11 กรกฎาคมนี้นะครับ เวลา 10 โมงตรงนะครับ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
เราต้องการกำลังใจสูงมากค่ะไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
ทุกคนที่นี่ไปอยู่แล้วแม่
สำหรับเรื่องนี้ต้องการมากๆจริงๆ
ไปเจอกันไปเจอกัน
เราอยากเห็นคนดูของเรามากครับสำหรับท่านฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับ อยากเห็นเราว่ามันน่าจะเป็นคนดูกลุ่มใหม่ ๆ นะครับ ที่เราเชื่อว่ามันจะเปิดกว้างมากขึ้น เพราะว่าอย่างเรื่องราวของ ท่านขุนในเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของความเท่าเทียม ซึ่งตรงกับยุคปัจจุบัน แล้วก็เราเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้เราเข้าใจนะครับ ในความเท่าเทียมกันมากขึ้น รวมไปถึงมอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มนะครับฝากติดตามด้วยครับ
เปิดต้อนรับทุกเพศทุกวัยค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ